สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับสน.นุ่นนะคะเจนจิราพงษ์จันทานะคะวันนี้นะคะก็จะพาทุกๆคนนะคะ คุณครูมาสร้างสไลด์นะคะ เนื้อหาการสอนนะคะ โดยใช้ เวลาไม่นานนะคะโดยเครื่องมือที่เราจะใช้ก็คือตัว Canva นั่นเองนะคะก่อนอื่นให้คุณครูนะคะ search หาคำว่า Canva นะคะเข้าไป เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนนี้นะคะเราก็จะปรากฏ ใน Canva ของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะคุณครูไปที่ Presentation นะคะ กด1ครั้งนะคะ ปกติเราจะทำการสร้างสไลด์นะคะเราก็จะไปดูในส่วนของแบบของเทมเพลตต่างๆที่ตัวไหนที่เราชอบนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้เวลาในการสร้างแบบ Canva แบบนี้นะคะเราก็จะมีการนำเนื้อหามาใส่ใช่ไหมคะแต่เรามีวิธีการสร้างง่ายๆนะคะโดยการที่เรามาที่กรอบข้อความตรงนี้นะคะ ให้คุณครูนะคะไปพิมพ์ข้อความตรงนี้ไว้ว่าเราต้องการดีไซน์อะไรนะคะเขียนเข้าไปเลยนะคะว่าช่วยสร้างสไลด์นะคะเนื้อหาวิชา เรื่องอะไรนะคะโดยใครแล้วก็ต้องการสไตล์โทนสีชมพู เป็นรูปมีรูปตัวการ์ตูนเด็กๆอะไรในสไตล์ไหนคุณครูสามารถสร้างได้นะคะอันนี้สน.เขียนไว้เป็นร่างไว้ว่า ช่วยสร้างสไลด์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ กระบวนการการเกิดหินและวัฏจักรของหินในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะโดยใช้สไตล์ชิบิ 3D น่ารักนะคะบรรยากาศอยู่ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์สีสันสดใสนะคะจำนวนหน้านะคะระบุไว้ว่า 10 หน้าโดยคุณครูเจนจิลานะคะตรงนี้เราก็จะดำเนินการคัดลอกนะคะแล้วก็นำมาวางในตัวนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยกดลูกศรส่งนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปให้เราไปเลือกสร้างดีไซน์นะคะ ตัว Canva ของเรานะคะก็จะดำเนินการไปทำการ generate นะคะ รูปแบบของสไลด์นะคะ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับของกระบวนการการเกิดหินและวัฏจักรของหินนะคะรอเวลาสักครู่นะคะตัวนี้คุณครูสามารถเดี๋ยวสน.จะวางพร้อมตรงนี้ไว้ให้กับคุณครูนะคะแล้วคุณครูสามารถนำไปเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนตามความ ต้องการของเราเลยตามเนื้อหาเลยนะคะ นี่พร้อมดีไซน์พร้อมแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็ทำการขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานำเมาส์ไปคลิกตรงนี้เลย เขาจะบอกว่าสามารถใช้งานเทมเพลตของคุณเนี่ยได้เลยทั้งหมด 10 หน้า เราก็กดใช้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูผลว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ความสวยงามนะคะ เห็นไหมคะว่า Canva นะคะ สามารถสร้างสไลด์ได้ภายใน 3 นาทีง่ายๆเลยนะคะ ก็จะสร้างเนื้อหาให้กับเราเลย นี่ออกมาสวยนะคะ คุณครูสามารถนะคะ ปรับตัวหนังสือนะคะ ปรับสีสัน ถ้าสมมุติว่าตัวไหนที่เราต้องการเพิ่มเติมเนาะ เราสามารถดำเนินการเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่สามารถนำไปใช้ได้นะคะนำเสนอได้เหมือนรูปแบบของการนำเสนอต่างๆได้เลยนะคะ ใช้เวลาเพียง 3 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็จะได้สไลด์เนื้อหาตามที่เราต้องการ ยังไงนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ก็จะได้เห็นว่าเนื้อหาของเราสร้างได้ง่ายๆด้วย Canva ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ